สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ผมบ่าว Stik ครับมื้อนี้ กสิพาพี่น้องมา ยิงปลาครับ มากับผานี่นะครับ ผายิงปลา รอลุ้นรอชมมั้งครับพี่น้อง ว่าผมจะมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ ถามึงถาลุ้นกันครับ พอแล้วครับ โอ้ถอยเฉย โอ้ย เห็นคนครับ ลงก่อน โอ้ย ปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง ปลานิลใหญ่ ถือครับ โดนไปแล้ว นะครับ โอ้ย ปลานิลปลานิล ใส่สวย ครับ ปล่อยอีกแล้วครับ นิลครับ โอ้ย ความ อีกแล้วครับ โอ้ เจอปลานิลอีกแล้วครับ โอ้ย ใส่หมดเลย ปลานิล ถือบ่บาดนี่ บ่ถือ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ผลงานก็สิมีส่ำนี้แหละครับ โอ้ ใส่เกือบโลครับ ยางอ่อนแฮงครับ ยิงหลายบาทอยู่บ่ถืก เอาเป็นว่าอันคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ สิได้ออกยางใหม่พุ้นละครับ จึงสิออกมาล่าอีก โอ้ ยางเป็นเขียวแล้วก็แตนเบิดละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ